สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ น้องแบงค์จะพามาชมนะครับ วิธีการแพ็คบอนสีสำหรับสวนของน้องแบงค์นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นบอนสีพระบังโพยภัยนะครับ วิธีการแพ็คก็คือนี่นะครับท่านผู้ชม ห่อด้วยถุงพลาสติกก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้เทปใส่นะครับ นี่แพ็คอีกรอบนึงนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับก็จะ ยัดเชชู่นะครับ กันดินกระแทกออกมานะครับ มีการปิดหน้าดินสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ จะ เอ่อ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็คลุมครอบด้วยนะครับ แก้วนะครับ นี่ครับ ครอบแก้วเสร็จแล้วน้องแบงก์ก็จะ นี่นำมาใส่ตะกร้านะครับ พอใส่ตะกร้าเนี่ย น้องแบงก์ก็จะแพ็คใช้เชือกนะครับ นี่ร้อยแน่นๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ร้อยแน่นๆแบบนี้นะครับ นี่ จะส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ น้องแบงค์มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อ มาทางเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า ได้นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ สามารถ call วิดีโอนะครับ เลือกต้นไม้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนี่ อย่าลืมนะครับ ติดต่อน้องแบงค์มาได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็น้องแบงค์นะครับ มีการจัดส่งทุกวันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ วันนี้ก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ